คิดว่าการแม่แป้งก็บ่รู้ว่าสิเว้าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ที่สุดของความงามจ้ะพี่น้อง หมวกแดง พาติโท ราคาดีมากเลย เก็บบลูเบอรี่สักนิดก่อนนะทุกคนแล้วค่อยไปเก็บเอ เห็ดกัน นะ โอเคค่ะ นี่คือผลงานค่ะ ทั้งหมดมารวมกันแล้วนะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายแม่แป้งพามาเก็บบลูเบอรี่ก่อนเนาะจ้า ก่อนที่จะไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ เอาบลูเบอรี่ไปขายก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บบลูเบอรี่สักนิดก่อนนะทุกคนแล้วค่อยไปเก็บเอ เห็ดกัน นะ ตักง่ายมากเลย มันไม่มีอันนี้แล้วนะคะทุกคน เออ ไม่ค่อยมีใบแล้วแม่แป้งก็ตักเอาตักเอา ดูทุกคน อือหือ อืม โอ้ย เด็ดไปก็เจอเห็ดกอแดงไปจ้ะพี่น้อง โอ้เสียดาย แป๊บเดียวพี่น้อง เกือบได้หาลิตรแล้ว อืม เม็ดสวยๆพี่น้อง ดำคือมือคือมืออยู่ งามหลายพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง พับพี่น้องเดี๋ยวแม่แป้งตักก้อนตักเอาตักเอาก้อนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ป่าเฮ็ดจ้ะ สวัสดีครับอ่ะ
Svartika! Blueberry!
อ่ะ varsågod baby.
Va, where? Var ska vi lägga den? Där, där, där.
Halva, halva dem.
Oj.
Ja. Jättefin baby. พ่อครัวหัวป่า <laughs> นะ
Åh!
มนุษย์ปานาแมน Herregud ทำอะไรพ่อ ชูสองนิ้วดิ อะไรสมุสิตไป
Mm.
ไปเก็บเห็ดกันก่อนไปแม่เจอเห็ดแม่เจอเห็ดคอยว่าเอเอแม่เจอเห็ดเอผึ้งหวานหัวแดงไปเก็บกันไปเก็บกันก่อนเฮาไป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 จะมาเก็บบลูเบอร์รี่แต่เจอ คอยุหวาน โอ้ Men vi kan ta den torka bara.
Nej.
En för ta bort den och torka den.
Okej. Jag lägger den här då.
Eller det för stor.
Nej. Visst, skiva, skiva, torka hatten.
Nej, jag tror. Nej, det, det kan det vara.
Okej.
อุ้ย คุณพ่อผ่านฉลุย อือหือกำลังอ้อๆพุ่นน่ะ ตากได้จ้ะพี่น้อง ดู สิเขาจะว่า
En, två, tre, fyra.
ไหนมีเกเดบทออกซ
Ja. Och där nere.
ทุกคนเยอะมากเลย ทุกคนเยอะมากเลย
Där nere. Kolla den. Ja, okej, akta.
ด้าน แอบอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วก็อันใหญ่ด้วยโอสทัมปัสตูระ Det här med också fina, lilla, eller?
Jag kan visa. Här.
Lilla också, eller?
Var?
Det.
Ja, här. Den.
Ja.
Ja, det är ingen Karl Johan.
Aha, okej.
Men det är
Okay.
inte den.
จะดูก่อน นะ
Den var lite mjuk.
เซลยาเอ้ยเออเดนเดี๋ยวโอเค
Torka. Jag lägger den här.
ทุกคน เอาไปให้หมดทอดค่ะ
Mm.
ทบด สวยมากเธอทุกคน อ่า คุณน่า
Man kan lägga bollen hit snart.
นะแม่ ทุกคนมาเจอคันตะเลน เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ป๊อบบี้เดิน ขออยู่บ้านเดินเดินข้ามมาได้ไงพี่ละหนึ่งสองสามสี่ทุกคน ขอโทษนะคะอาจจะเสียงดังหน่อยคือมันตื่นเต้นนะคะทุกคน บาด เจอขนาดนี้ บกรีดบกการแม่แป้งก็บ่รู้ว่าสิเว้าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย คือไม่ตัดนะแข็งโป๊กเลยอ่ะ ให้แม่งจะเอาไปขายนะทุกคน ปัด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  โอ้โห ยุยยุยปาติโทเหลือเชื่อ small small อ่ะฮะ ปาติโท ปาดมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ปาติโท โอ้ยเหนื่อยปาดแล้วอ่ะสวยมาก ยังไม่เก็บคันตะเลนเลยเดี๋ยวไปเก็บคันตะเลนก่อน
Vilken är den?
น้องจ๋ามีแต่อ่อๆเต็มแล้วพอมีหมองสิใส่อันนี้แล้ว Jag ska, det, det, det måste ta bort from that.
Ja, vi... De kommer gå sönder om vi bär dem.
Tittaพี่น้อง Tänk vad ska du göra?
Jag tänkte vi ska bära dem.
Ja, vi ska kolla lite kantarellen här.
Vi lämnar den påsen här när vi går ner där.
Nej, vi ska inte komma ner här igen.
Vi ska inte gå och kolla det istället sen.
Vi lämnar på sig här bara.
Nej. Jag hämtar den kantarellen här nere.
สวยมากทุกคน โอ้โห ดูสิ หญ้ามันนี่ นะ เก็บไว้ ไปไหนไม่ได้แล้วทุกคน ไหนเดี๋ยวไปรัน
Nej.
สวยงามอลังอลัง ใช่ไหม สุดเลย คอยหวาน โอ้หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุดโทษที ไม่เป็นไร อืมค่ะ คุณ ทุกคนดูนะ หนึ่งสองน้อยๆสาม สี่ห้าหก เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แต่ละจุ่มหนึ่ง โอ้ย โอ้ อันนี้ไม่ใช่อันเดียวสองอันซะด้วยสองอันซะด้วยสิจ๊ะ คุณน่ะงามโพดงาม อู้ยทุกคน เยอะมาก โอ้โห อ่ามีหลบมุมตรงนี้อีก เดี๋ยวมีแกฮะแจ็ค คอยอยู่วัน เดี๋ยวอึ้งนะ อืม โอ้ย ตายตาย นี่ หลบมุมอีก โอ้ my god เยอะมากทุกคน นี่ใหญ่ไป ปล่อยไว้ โอ้นะ ว้าติดโท พี่น้องเมื่อกี้นี่จักอันนะ พูนะ สวยมาก จ้า เดี๋ยวไม่แก่ค่อยอยู่บ้าน small small ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เดียวจักอันละพี่น้องเบิ่งดู สิบก็ดอก นี่ นี่ เออหมวกแดงหมวกแดง สวยมาก สองอันอยู่คู่กันไม่แพงมองไม่เห็นเห็นอันเดียว ดีนะ เห็นนี่ ทัวสติ๊กไอฮุบ ว้าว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  โอ้ my god เหนื่อยมาก โอ้ย โอ้ยไม่ถึงรถหรอกพี่น้อง จอดเก็บจอดเก็บ โอ้ยสิรับตาออกจากป่าหรือดอก สิร้ายปานนี้โอ้ยแปลงบ่ฮอดบ้านแท้ๆล่ะพี่น้อง ว่าน่ะ ว่าน่ะ อาสิบ่เอาอีกแล้วแม่คือหลายแท้ โพดพ่อ ที่สุดของความงามจ้ะพี่น้อง หมวกแดง พาติโท ราคาดีมาก สวยงามมากดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปาด แม่แป้งไม่มีแรงปาดแล้วจ้ะพี่น้องแม่แป้งเหมือนแห้งแล้ว <laughs> โอ้ย เก็บเห็ดจนเดินโซซัดโซเซพี่น้องเห็ดลายโพด โอ้ยอันนี้ราคาดีมากดีใจอะ งานรอแม่แป้งเยอะเลยนะต้องเอาแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดบลูเบอร์รี่อีก ลิงงอนอีกโอ้ยเบอร์รี่แดงอีก มันน่ารักมากเลยแม่แป้งไม่ได้ถ่ายตอนแม่แป้งดึงอะแม่แป้ง โอ้ นางสาวไทยจ้ะพี่น้อง ปาดสะออนปะ ใส่เบิ่งดู สวย ไปตากอันนี้ ดีนะรถไม่เหยียบ อือหือ จ้ะ ดอกสวยๆงามๆพี่น้องจ๋า คุณ จะเอานี้ไปด้วยนะคะหอบไปด้วยนะ เอาเอาออกนิดนึงมันหลายโพดอ่ะ อ่ะสวยมาก ดอกอ้อๆงามๆพี่น้อง ดูนะ สวยมากทุกคนจ๋า กำลังคืนเอานี่ก่อนเนาะ นี่ ปึกๆเลย คุณพี่น้องตุปุตุปิอยู่พุ่นน่ะ อืมน้ำกระดอกกระเดีย ทุกคนทุกคนทุกคนสังเกตไหมแม่แป้งว่านะใช่ไหม นูนๆอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกันนะทุกคน ลุ้นเลย ทาดา อือหือ จ้า แป้งหมานแท้หือ หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย ข้างทางกันยังหมาน พุ่นน่ะแป๊บเดียว Vi går den förut.
Jag vill sälja mer nu.
Ja.
Tre liter lingon, två liter. Åh, så fin!
Vänta här nu. Jag kommer förbi dem.
Det är kantareller? Nej.
Nej. Det var inte.
Perfekt storlek. Det är en till som vi köper Karl Johan nu. Men jag ser att jag hör av mig när vi är hemma igen.
Mm, dela. När man öppnar så, tada!
Det är mycket. คนดู ปุตะปิหน่อยๆ
Ge mig den också.
คือไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วอะทุกคน มันเยอะมากแล้วก็อยู่ในรถอีกทุกคน คุณ ในรถเนี่ยจ้ะ อันนี้พวกแม่แป้งจะไว้
Lägga.
หั่นตากขายนะคะ ได้มันกันเซลใหญ่เหรอ
Vi får kolla det hemma sen.
อ่า โอ้ยเลือกแล้วเลือกเลย หลายโพด Ta bort from svamp first baby
Vadå från svamp?
From kantarell From kantarell först.
Ja. Ken, kom. Där uppe. Oj, de, det var en i mitten där, den.
Ja, det, det, vi kollar sen hemma.
Ja, lägga ut allt på, ta en bild på allt.
Åh, gick sönder. Vi måste lägga alla i tidning.
Eh.
Kolla. En platta här.
Jag väntar, Ken, lugn.
Jag behöver påse. Om vi plockar med det.
Vad ska du göra, Ken? Vad han frågar mycket.
Han vill byta, han kan byta stövlar för honom.
Vill du, vill du ha skor? Vill du ha telefon? Vill du, vill du ha apa, Ken?
อื ม
Här, kom här då. Och visa då.
ไฟนะ
Kom, står det här.
แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
Mm, kom.
Jag bör vi hålla press med de här. Mm, se, de har ju det sönder. Jag satte den, kan inte ha med den. Jag kan ta kort nu om du vill.
Jag tar hemma sen på allt vi har.
Det är skogen, det ser fint ut.
Jag kan ta till annonsen på,
Mm.
på Karl Johan. Ställ upp den lite fint då.
Åh, hur sönder den här.
Då är den längst bort. Så. Vänder vi den så inte man ser det gula här så.
Ta bort, ta bort den, ta bort.
Den kan vara så.
Åh.
Jag har inte med. Nej, du ska få dina stövlar. Akta dig.
Vänta.
Va?
Mitten är jättefin. ทุกคน ให้ดูแบบ มิตรอ้ออ้อพี่น้อง สามตะกร้านี้จะขายนะคะทุกคน แต่ว่าตะกร้านี้จะไว้ไปตากแห้งนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเลือกอีกแหละค่ะทุกคนไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเลือกทั้งหมดเนี่ย ให้มันรู้ไปสะใจมาก <laughs> โอเคค่ะ นี่คือผลงานค่ะ ทั้งหมดมารวมกันแล้วนะคะทุกคน เบอร์รี่แดงนะคะ ปูกระย่าเก็บได้เป็นเท่าไหร่ บลูเบอร์รี่แม่แป้งเก็บได้อีกประมาณสี่สิบลิตรนะคะ เบอร์รี่แดงประมาณห้าสิบลิตรนะคะ แล้วก็ดูเห็นมันปูประมาณเกือบสองกิโล แล้วก็เห็ดผึ้งหวานสามตะกร้าสี่ตะกร้าใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเต็มๆโพดโพ่บอกโม่บอกแตง <laughs> อู้ยาเขาเล่นกับหลานนะจ๊ะทุกคน
Men
อ๋อทักมาแล้วทุกคนจ้านี่จ้ะแม่แป้งก็จะเอามาห่อที่นี้นะคะเอาห่อไว้กับกระดาษนี่นะคะเริ่มมาดีเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ค่ะห่อไว้เลย
Vad är den för något nu då?
นี่โอเคห่อไว้อวบๆงามๆโอ้วาโลได้โอเคค่ะแม่แป้งเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่ละจ้าเดี๋ยวแม่แป้งทำก่อนเด้อ